เมื่อ เราได้สวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ แดขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ คลอดลูกพอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ปลดปล่อยวาง ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ แล้วก็ ปล่อยวางทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง จะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ เป็นเรื่องราวอะไรต่างๆนะ ทำประหนึ่งว่า เราอยู่คนเดียวในโลก เรามีชีวิตอยู่ช่วงสั้นๆในเมืองมนุษย์ ที่ เราเกิดมา โดยมีวัตถุประสงค์ ที่จะทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญและก็สร้างบารมี นี่เป็นวัตถุประสงค์หลักของชีวิต ส่วนการทำมาหากินทำมาค้าขาย ก็เป็น เรื่อง รองลงมา เพื่อที่จะให้เราได้ ปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยงสังขาร ได้ทรัพย์สินเงินทองมาเป็นอาหาร เสื้อผ้าที่อยู่อาศัยยารักษาโรค แต่งานหลักก็คือ การทำพระนิพพานให้แจ้ง เพื่อจะได้หลุดพ้นจากทุกข์ทรมานของชีวิต พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เพราะการเกิดบ่อยๆ ก็ทำให้แก่บ่อยๆ เจ็บบ่อยๆ ตายบ่อยๆ พลัดพรากจากสิ่งที่รักบ่อยๆ ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักบ่อยๆ ปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งที่เราปรารถนาบ่อยๆ ต้องมีความโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจ ลำพิไรลำพันกันบ่อยๆ ต้องตกอยู่ภายใต้ กฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำ ทางกายทางวาจาทางใจบ่อยๆ กฎแห่งกรรมที่ทำให้เราจะต้อง ไปเจอวิบากกรรม ประสบทุกข์ลำบาก ในอบาย ในมหานรกบ่อยๆ เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานบ่อยๆ นานๆทีก็ไปท่องเที่ยวในเทวโลก อยู่กันชั่วครั้งชั่วคราวก็ กลับมาเกิดวนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็มีชีวิตอยู่ในชนชั้นล่าง เมื่อประมาทในการดำเนินชีวิต เดี๋ยวก็ไปสู่ชนชั้นกลาง เมื่อความประมาทน้อยลง บางครั้งก็ไปสู่ในชนชั้นสูง แต่ชนชั้นสูงเนี่ยมักจะ มีน้อยปริมาณน้อยกว่าชนชั้นกลาง เรามาเกิดเป็นชนชั้นกลางมีปริมาณ มากกว่าเกิดเป็นชนชั้นสูง เป็นชนชั้นล่างยิ่งมาก ก็เพราะการเกิดนี่แหละ เป็นทุกข์ แต่สิ่งที่ทำให้เราเกิดเนี่ยมันมีเชื้ออยู่ ภายใน เพราะฉะนั้นเมื่อเราคลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง เราจะได้ใช้วันเวลา อย่างมีจำกัด ในโลกมนุษย์นี้ช่วงสั้นๆ สั้นในระดับที่ เราไม่รู้วันตายของเรา เพราะความตายไม่มีนิมิตหมาย เพื่อร่วมสร้างบารมีของเรานี่เป็นจำนวนมากต่างก็ทยอยตายกันไป ทั้งที่ไม่อยากจะตาย อยากมีชีวิตอยู่ไปนานๆ เพราะฉะนั้นโลกนี้ไม่ใช่โลก แห่งความเพลิดเพลิน ปล่อยตัวปล่อยใจไปตาม กระแสของกิเลส แต่เป็นโลกแห่งการสร้างบารมี แต่โลกเสวยผลแห่งบุญนั้น มันอีกโลกหนึ่ง คือในเทวโลก ในสุคติโลกสวรรค์ ซึ่งมีเวลายาวนานมาก เป็นผลจาก การกระทำในเมืองมนุษย์ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่ ก็ให้ชีวิตให้มีคุณค่าที่สุด โดยการศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ปฏิบัติตามคำสอนของท่าน จึงจะได้ชื่อว่า ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต การที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะดับขันธปรินิพพาน พุทธพจน์บทสุดท้ายที่ทรงประทานโอวาท ก็คือ จงดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด ก็คือให้ละชั่ว ทำความดี ทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ง่ายที่สุด ลัดที่สุดก็คือรวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะทำให้ เราเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา ดับทุกข์ได้ ทำให้เรามีความสุขอย่างไม่มีประมาณ เป็นความสุขที่ เราไม่เคยเจอมาก่อน ไม่ว่าจาก ทรัพย์สินเงินทอง หรือเรื่องอะไรก็ตาม กามสุขนั้นมีผล ช่วงสั้นๆแต่ให้ทุกข์นั้นยาวนาน แต่สุขที่เข้าถึงพระรัตนตรัยนั้นยั่งยืน และก็เป็นสุขที่แท้จริง ฐานที่7ตรงนี้แหละเป็นที่ตั้งของพระรัตนตรัย คือพุทธรัตนะธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ พุทธรัตนะก็คือธรรมกาย เกศดอกบัวตูม ที่ชัดใสแจ่มเป็นกายตรัสรู้ธรรมของเรา กายนี้แหละเป็นที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงของเรา ที่สิงสถิตอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอาใจมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทุกๆพระองค์ ท่านมารวมใจหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ และก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ทั้งหลาย เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเอกสายเดียว เป็นแนวดิ่ง โดยเริ่มต้นจากจุด ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนหยุดใจนิ่งนุ่มเบาสบาย ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7และนึกถึงบุญที่เราทำผ่านมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันชาตินี้ บุญทั้งสงเคราะห์โลก และบุญที่ทำในพระพุทธศาสนา เรานึกถึงบุญเหล่านี้ด้วยใจที่เบิกบานที่แช่มชื่น ให้ทุกบุญมารวมกันเป็นดวงบุญใสๆ เหมือนดวงแก้ว แต่ว่าใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย โตขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะ ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย อย่างน้อยก็โตเท่ากับแก้วตาของเราละ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ใส เย็น สว่าง กระจ่างอยู่กลางกายของเรานะจ๊ะ ให้นึกอย่างเบาๆสบายๆใจใสๆใจเย็นๆ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจ หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆสัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆสัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้เสียงดังออกไปจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆ สัมมาอรหังเรื่อยไปเลยนะจ๊ะ ก็ให้ประคับประคองใจให้หยุดนิ่งกัน ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ